ความเชื่อเรื่องดวงประจำตัวแต่ละคนนั้นมีมาแต่โบราณกาลล้วนเป็นสิ่งที่กำหนดเส้นทางชีวิตในแต่ละห้วงยาม และวันนี้อาจารย์ประสิทธิ์พรจะขอพาทุกท่านไปทำความเข้าใจกับดวงชะตาของผู้ที่มีดวงนักบวช ไปดูว่าคุณคือดวงแบบไหน ผู้ที่ตกอยู่ในเกณฑ์ดวงนักบวชนี้มักเป็นผู้ที่มีจิตใจสงบ มีเมตตาธรรมสูงยิ่ง ราวลำธารที่ไหลเอื่อย แต่เปี่ยมด้วยความฉ่ำเย็น มีแนวโน้มที่จะแสวงหาความสงบทางใจ ไม่ยึดติดกับลาภยศสรรเสริญ หรือทรัพย์สินภายนอกมากนัก ชีวิตมักจะวนเวียนอยู่กับการศึกษาธรรมะ ปฏิบัติธรรม หรือการอุทิศตนเพื่อประโยชน์ส่วนรวม ดวงชะตานี้บ่งบอกถึงบุคคลที่มีปัญญาแจ่มใส ราวแสงประทีปส่องทาง มักมีญาณหยั่งรู้หรือสัมผัสพิเศษที่เหนือผู้อื่นทำให้สามารถมองเห็นสัจธรรม และหนทางแห่งความพ้นทุกข์ได้อย่างลึกซึ้ง บางท่านอาจมีโอกาสได้ออกบวชถือเพศพรหมจรรย์ หรืออย่างน้อยก็เป็นผู้ที่ใฝ่ธรรมะอย่างแท้จริง และปฏิบัติธรรมอยู่เสมอ ในด้านการงานนั้น หากไม่ได้อยู่ในเพศบรรพชิต ก็มักจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับการช่วยเหลือผู้อื่น การให้คำปรึกษา การสอนธรรมะ หรือการเผยแพร่สิ่งดีงามแก่สังคม ซึ่งจะนำมาซึ่งความสุขใจและความสำเร็จอย่างยั่งยืน ส่วนในเรื่องความรักความสัมพันธ์นั้น ผู้ที่มีดวงนักบวชมักจะไม่ได้ให้ความสำคัญเท่ากับทางธรรม หรือความสงบภายใน แต่กระนั้นก็ยังคงเป็นที่รักและเคารพของผู้คนรอบข้าง ด้วยความดีงามที่เอ่อล้นออกมาจากจิตใจ อาจารย์ประสิทธิ์พรขอให้ทุกท่านที่มีดวงนักบวชจงรักษาความดีงามนี้ไว้ให้มั่นคง ดุจดั่งเพชรน้ำงามที่เปล่งประกาย จงใช้ปัญญาและเมตตาธรรมที่มีอยู่ให้เป็นประโยชน์แก่ตนเองและผู้อื่น ขอให้ชีวิตของท่านเต็มเปี่ยมด้วยความสุขสงบและความเบิกบานในธรรม ให้ดวงชะตาของท่านส่องสว่างนำทางให้ชีวิตพบแต่ความเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไป